สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับคุณครู
คุณครูขออนุญาตถอดแมสนะเดี๋ยวพูดไม่ชัดพูดไม่ออก สำหรับในวันนี้คุณครูจะก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมในจังหวัดของเราหรือพูดง่ายๆสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ซึ่งเป็นวิชาสังคมใน ชั้นป สี่ นะครับ ทีนี้ เราต้องมาเข้าใจก่อนว่า ในแต่ประเทศไทยเราเนี่ย นะลักษณะภูมิประเทศแตกต่างกัน นะบางแห่งก็ เป็นภูเขาสูง บางแห่งก็เป็นที่ราบมีแม่น้ำ มีชายฝั่งทะเล เป็นป่า เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน แต่ก่อนอื่นนักเรียนต้องมาดูในเรื่องของรัก สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ นะ ที่พวกเราควรจะรู้จัก สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นเองมนุษย์ไม่ได้ไปมีส่วนในการที่จะไปทำให้มันเกิด สิ่งแวดล้อมมันมีตั้งแต่ใน พื้นดิน พื้นดินมีไหม
มี
มีดิน ใต้พื้นดินยังมีสิ่งแวดล้อมอะไรอีกฮะนักเรียนว่ามีอะไรอีกในดิน แร่ธาตุใช่ไหมเออใช่เก่งมากแร่ธาตุแต่นั้นเราไม่ไปถึงนั้นหรอก นะเรายังไม่เรียนถึงขนาดนั้น มีดินก็ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมในอากาศมีไหม มี นะฮะ เราไม่มีอากาศเราหายใจได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ในน้ำมีไหม
มี
มีอะไรฮะ มีสัตว์น้ำมีพืชน้ำซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็สามารถที่จะมาเป็นอาหารให้กับเราได้นะครับทีนี้นอกจากนั้นอันนั้นถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติทีนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งแวดล้อม ที่เกิดจาก การประพฤติปฏิบัติ หรือการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันที่เราเรียกว่าในหนังสือที่ใช้คำว่า สิ่งแวดล้อมทางวัฒนธรรมมันเป็นยังไงก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีระเบียบต่างๆที่สังคมเรา หรือที่เราอยู่ร่วมกันได้ออกกฎออกระเบียบเอาไว้นะ นะ ต่อไปไปดูสิ่งแวดล้อมทางสังคม นะครับ ก็คือการดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตของใครฮะ ของใคร ใครจะเป็นผู้ดำเนินชีวิตใครนักเรียนว่าใคร ตัวเราตัวเรานี่แหละอย่างนักเรียนการดำเนินชีวิตของนักเรียนขณะนี้นักเรียนทำอะไรทำอะไรอยู่
เรียน
เรียนหนังสือชาวไร่ชาวนาก็ทำอะไร
เกี่ยวข้าว
ทำไร่ทำนาทำสวน ใช่ไหมฮะก็แล้วแต่ว่าใครอยู่ในสถานที่ใด ชาวประมงเขาอยู่กับน้ำ เขาก็ต้องมีหน้าที่ จับปลา นะชาวไร่ชาวนาที่ที่เราพวกเรายกตัวอย่างนะครับทีนี้ต่อไป นะฮะเราจะไปดูกันถึงเรื่องของ ว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ทำการเป็นผู้เปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม เขาบอกสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นเป็นการพึ่งพาอาศัยกันและมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เรามาดูฮะอากาศเช่นอากาศตอนนี้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วอากาศเป็นยังไง หนาวแต่พอมาสัปดาห์นี้โรงเรียนเราเปิดเป็นไงฮะอากาศ เปลี่ยนแปลงไหม อากาศเป็นสิ่งแวดล้อมไหม เก่งมากเยี่ยมนะฮะ ต้นไม้ สิ่งแวดล้อมเป็นไงนักเรียนตอนนี้เราดูต้นไม้ข้างห้องเรา เป็นไงใบเป็นเป็นยังไงตอนนี้
สีเขียว
สีเขียวแต่ต่อไปเป็นไงมันจะทำไม มันจะร่วงสีมันก็จะแก่ลงแล้วมันก็จะร่วงเนี่ยแหละคือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเปลี่ยนตัวนักเรียนเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เมื่อเจ็ดปีที่แล้วนักเรียนเป็นยังไง
ตัวเล็ก
แม่บอกอยู่เลยแต่เดี๋ยวนี้นักเรียนตัวโตแล้วนักเรียนมาเรียนหนังสืออยู่ชั้นอะไรนะป สี่ อ่านั่นแหละ ฉะนั้นสิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใต้ในดินอยู่ในอากาศอยู่ในน้ำมันเปลี่ยนแปลง ในน้ำอย่างนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นปลาตัวเล็กๆมันก็โตขึ้นโตขึ้นเราก็ไปจับมาเป็นอาหาร ถ้าหากเราไม่ไปจับเป็นอาหารมันก็สามารถที่จะแพร่พันธุ์ออกลูกสืบสืบพันธุ์กันต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ทีนี้ มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิด ทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงเรามาดูในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปัจจัยอะไรบ้างอันแรก นะฮะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากธรรมชาติเองนะฮะธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงของมันเอง นะครับ เช่นการผุกร่อน นักเรียนไปดูตามชายหาด ช ชายหาด นักเรียนเคยดูทะเออและทะเลทรายนักเรียนเคยเห็นไหม ทะเลทรายเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงรูปทรงทุกวัน ทะเลทรายเนี่ยมันแห้งเลยทรายนี่ปลิวเลยนะ บางทีก็เกิดพายุทรายมาอย่างเช่นในแต่ก่อน ทรายมันเคยเป็นรูปนี้ นะพอโดนลมหรือมีพายุทรายนะฮะในทะเลทรายนะที่ครูพูดถึงในทะเลทราย พอพายุทะเลทรายพัดผ่านไป แทนที่จะเป็นแบบภูเขาเมื่อกี้มันกลายเป็นอย่างนี้เลย มันเปลี่ยนไปได้นะ ชายหาด นักเรียนเคยไปเล่นชายหาดไหม
เคยครับ
นักเรียนเคยเอาทรายมาก่อ เล่นใช่ไหม
ไม่ครับ
เคยไหม
เคย
เคยที่ชายหาดใช่ไหมพอน้ำมันพัดคลื่นมันพัดน้ำขึ้นมาเป็นไงทรายที่เราก่อไว้เป็นไง
ล้ม
ล้ม มันเปลี่ยนแปลงอย่างนั้น มันเปลี่ยนได้ นะครับ นั้นเปลี่ยนอาจจะไปเร็วเปลี่ยนแปลงได้เร็วหรือเปลี่ยนแปลงได้ช้า นะมันขึ้นอยู่กับฤดูกาลเหมือนกันระยะเวลา นะครับเช่นการอ่า ไอ้ประเภทแบบช้าๆก็จะเป็นพวก หิน หินเนี่ยโดนน้ำกัดเซาะทุกวันทุกวันมันก็แหวกเว้าได้นักเรียนเคยไปเห็นตามหน้าผาไหม นะมันเกิดการกัดเซาะโดยน้ำฝน ต่อไป เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน โอ้โหนักเรียนดูจากในรูปสิฉับพลันเลย ก็ได้แก่ภัยธรรมชาติต่างๆเช่น น้ำท่วมแผ่นดินไหว สึนามิ อัคคีภัย ภัยต่างๆเนี่ยสามารถทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงได้อย่างกระทันหันเลย นึกออกหรือยังอ่ะ นะฮะต่อไป เมื่อกี้จากธรรมชาติทีนี้ก็จากมนุษย์เราเองมนุษย์เราเนี่ยแหละตัวดีนะ อย่างรถยนต์ที่วิ่งอยู่ตามท้องถนน มันปล่อยก๊าซธรรมชาติไอ้ปล่อยก๊าซอะไร
พี เอ็ม สองจุดห้า
ไม่ใช่ พี เอ็ม อย่างเดียวฮะเป็นมลพิษเป็นอันตรายต่อร่างกาย โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยควันพิษ ฝุ่น เป็นไงฮะก็ทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป เราไปตัดไม้ทำลายป่า เป็นไงครับต้นไม้ป่าไม้ถูกทำลาย อากาศเป็นยังไงร้อนเกิดน้ำท่วมเกิดน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มนะครับอันนี้ทีนี้เราไปดูผลกระทบ
ร้อน
ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมกระทบอย่างไรดูในหน้าหนึ่งร้อยสิบเก้า กระทบอย่างไรเราไปดู จากการตัดไม้ทำลายป่า อากาศเปลี่ยนแปลง เห็นไหม
แห้งแล้ง
แค่ปริมาณพออากาศเปลี่ยนแปลงไม่มีต้นไม้ไม่มีพืชคุมดิน ไม่มีพืชคุมหน้าดินปุ๋ยที่อยู่หน้าดินถูกทำลายดินตรงนั้นเป็นยังไงแห้ง
แตก
ขาดปุ๋ย อุดมสมบูรณ์ไหมขาดความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ไม่
เป็นยังไงทีนี้ ไม่มีป่าไม้ไม่มีต้นไม้เวลาเกิดน้ำฝนตกมากๆเป็นไงครับมีตัวชะลอกันไม่ให้น้ำแรงไหมไม่ให้น้ำท่วม
ไม่มี
อ่ะไม่มีเวลาฝนตกมากๆน้ำก็มาอย่างรวดเร็วที่เราเรียกว่าน้ำป่าไหลหลาก อันตรายถึงชีวิตและทรัพย์สินนะครับ นะฮะ นะครับอันนี้ก็ ไปดูแม้กระทั่งดินโคลนถล่มที่เราดูจากในข่าวแล้วนะครับ ทีนี้ไปดูในหน้าร้อยยี่สิบ อ่าอันนี้แหละเป็นเรื่องของภาวะโลกร้อน เรามาดูสาเหตุเกิดจากใครครับไอ้ใส่แว่นเห็นไอ้คนใส่แว่นไหม
เซเว่นสีฟ้า
เอ้ยคนใส่แว่นทั้งนั้นคือมนุษย์ มนุษย์ทำอะไรบ้าง จากในรูปวงกลมสีน้ำตาลซ้ายมือ อพยพเข้ามาอยู่กันมากๆเกิดชุมชนแออัดชุมชนแออัดอย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่เกิดขยะมูลฝอยเกิดน้ำเน่าเสียใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันแล้วก็ลูกต่อไปข้างบนซ้ายมืออีกโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยควัน
แก๊สพิษ
นะปล่อยควัน
แก๊สพิษ
ปล่อยสารเสีย ปล่อยแก๊สพิษ อ่ะไปดูทางขวามือ มนุษย์อีกไปตัดไม้ทำลายป่า นะตัดไม้ทำลายป่าทำยังไง ผลผลดูข้างล่าง หน้าดินถูกทำลาย
น้ำซ้อนหน้า
ใช่ไหม น้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากเพราะว่าไม่มีตัวอุ้มน้ำไม่มีตัว คอยปะทะความแรงของน้ำ น้ำก็ไหลลงมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะเกิดน้ำท่วม ดินโคลนถล่ม ต่อไปอันบน ผลกระทบอันบน นะลูกข้างบนที่มีนก สัตว์ป่าอย่างพวกนก
ไม่มีที่อยู่
มีที่อยู่ไหม
ไม่มี
นักเรียนเคยฟังข่าวไหมครับตอนนี้ช้างป่าลงมา หากินตามหมู่บ้านต่างๆซึ่งในสมัยก่อนไม่มี แต่ทุกวันนี้ป่ามันถูกทำลายในเมื่อป่าถูกทำลายอาหารของมันถูกทำลายมันไม่มีอาหารกินมันก็ต้องลงมาหาอาหารตามพื้นล่าง ตามสวนของตามสวนตามไร่ของชาวไร่ชาวนานะครับ หรือ ถ้าหากเกิดจากธรรมชาติเช่นไฟไหม้ป่า ไฟไหม้ป่านี่บางครั้งก็เกิดจากธรรมชาติได้ แต่ ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ ต่างชาติเขาก็มี เกิดจากฝีมือมนุษย์เราเนี่ยแหละ นะครับ ก็ทำให้เกิดเป็นไง
แห้งแล้ง
อุณหภูมิในอากาศเป็นไงครับ
สูง
ในเมื่อมันมีมลพิษ อากมลพิษในอากาศหรือว่าอากาศก็จะร้อนขึ้น เห็นไหม นะ โลกของเรา นะ โลกของเราเนี่ยโลกของเรากลมๆอย่างเงี้ย นี่โลกเรา ถูกห่อหุ้ม นี่คือสิ่งที่ห่อหุ้มโลก ที่เราเรียกว่า อะไรนะ
ชั้นบรรยากาศ
ชั้นบรรยากาศมันจะห่อหุ้มโลกเรา ชั้นบรรยากาศก็จะเป็นตัวกรองรังสี ยู วี แสงจากดวงอาทิตย์ที่นักเรียนเห็นแรงๆเนี่ย มันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ ร้อนไหมฮะ
ร้อน
แต่หลังคาไอ้ รยากาศของโลกตรงนี้มันถูกทำลาย ไอ้บรรยากาศที่ห่อหุ้มโลกเหมือนกับนักเรียนถือร่ม เรียนรู้จักร่มไหม ถ้าเผื่อร่มของนักเรียนขาดแสงแดดก็ส่องมาถึง ตัวเราเราร้อนไหม
ร้อน
ครูยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเข้าใจยัง พอร้อนมากๆละเป็นอันตรายต่อตัวเราไหม เออนั่นแหละ ไม่ว่าชีวิตคนหรือสัตว์ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถือว่ามีอันตรายต่อพวกเราเอง นะครับสำหรับในวันนี้ครูก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของนะครับ การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม ต่างๆนะ ที่เกิดขึ้น ในจังหวัดของเราหรือในประเทศเรา นะอันนี้พูดรวมๆนะ ทีนี้ไปดูการบ้าน การบ้าน การบ้านของนักเรียนจะอยู่ตั้งแต่หน้าที่ เก้าสิบหก ให้นักเรียนทำข้อหนึ่ง อ่ะให้นักเรียน อ่ะดูนะการบ้าน เห็นหรือยังครูให้ทำตรงไหนตอบคำถามหน้านี้ แล้วก็ทำข้อหนึ่งหน้าเก้าสิบเจ็ดเห็นหรือยัง อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็คงจะ ให้ความรู้กับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ นะครับอย่าลืมนะครับ เราเจอกันโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ